มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีพร้อมด้วย ดร.สุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นายศักดิ์ กอแสงเรือง รองประธานกรรมการ คณะกรรมการ ผู้บริหารของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง และหน่วยงานในเครือ ร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพ เจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัต อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ณ ห้องบำเพ็ญกุศลชั้นสอง อาคาร หนึ่งร้อย ปี วัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพข่าว คุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง